หนึ่ง ใครที่ชื่นชอบนะคะ ในส่วนของการใส่ยีน อีกหนึ่งยี่ห้อที่ แบบเขาเรียกอะไรนะ แฟชั่นยีน สวยเข้าตา วันนี้ก็ต้องนี่เลยค่ะ นิยมยีน นี่ นิยมยีนวันนี้นะคะ จัดโปรหนึ่งแถมหนึ่งให้ในส่วนของกางเกงยีนค่ะ ทั้งของคุณผู้หญิงแล้วก็ของคุณผู้ชายนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตโชว์ ขอกลับกล้องดีกว่า ไม่น่าจะโชว์ได้ ขออนุญาตเปิดแมสด้วยนะคะ ไม่งั้น โชว์กางเกงยีนก่อนละกันคุณลูกค้า นิยมยีนกางเกงยีนเห็นป้ายไหมเนาะนี่ เอ่อ เก้าร้อยเก้าสิบบาท หนึ่งแถมหนึ่งให้เลย เก้าร้อยเก้าสิบบาท หนึ่งแถมหนึ่งให้ ตกตัวละ สี่ร้อย กว่าบาทนะ คุณลูกค้า สี่ร้อยสี่สิบห้า บาท ใช่ไหมเอ่ย เก้าเก้าศูนย์ สักครู่นะคะ ตกตัวละ สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท อันนี้ขาเดฟนะคะ สีดำมีค่ะ นิยมยีน ป้ายหนังประมาณนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้า นะจ๊ะ หนึ่งแถมหนึ่งให้เลย ตก สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท ใครสนใจแวะมาช้อปปิ้งนะคะ มีสีดำค่ะ มีสีดำนะคะ อันนี้เป็นสียีนค่ะ ป้ายเป็นหนังนะนี่ ยีนของคนไทย นิยมยีน เนื้อผ้าดีมากคุณลูกค้า อันนี้เป็นเดฟ ของคุณผู้ชายค่ะ อันนี้ของผู้ชายเนาะ ใช่ไหม อะไรนะ อ๋อ ตัว N ของคุณผู้ชาย M
เอ็มบอยค่ะพี่
อ๋อ
อันนี้ของผู้ชายค่ะ รหัส
M ใช่ไหม
เอ็มสองศูนย์สองก็คือของผู้ชายค่ะ นี่คือกระบะของผู้ชาย
อ๋อ ของผู้ชายหมดเลยเนาะโอเค
ใช่ค่ะของของผู้หญิงอยู่ฝั่งนี้ค่ะ
โอเค โชว์ต่อนะคุณลูกค้า ของคุณผู้ชายก่อน อันนี้เป็นกระบอกเล็กเนาะ ทรงกระบอกเล็กจ้ะ ขากระบอกเล็กคุณลูกค้า มีหมดแหละเนาะ มีเดฟ มีกระบอกเล็ก มีขาตรง ทรงบอยนะจ๊ะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท โชว์เป็นสีแล้วกัน ทรง ทรงไม่น่าจะต้องโชว์แล้ว
ได้ค่ะ
อ่ะ เป็นสีเลยคุณลูกค้า อ่ะ กระบอกเล็กสีนี้จ้ะ เก้าร้อยเก้าสิบ หนึ่งแถมหนึ่งนะจ๊ะ ก็คือตกตัวละ สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท
ใช่ค่ะ
สีไหนขายดีมานำเสนอพี่หน่อย อ๋อ สีนี้เหรอ อันนี้เรียกสีอะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าสีสีกรมค่ะพี่กรม
สีกรมอ่ะ สีนี้ขายดีจ้ะ นิยมยีนจ้ะ คุณลูกค้ากระบอกเล็กนะคะ เป็นตะเข็บ ตะเข็บทอง ตะเข็บสีทองค่ะ เป็นสีกลมสวยๆแบบนี้เลย สีตาม ตามกล้องเลยค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งแถมหนึ่งค่ะ แล้วก็เดี๋ยวโชว์มี ยีนผู้หญิงก่อนดีกว่าไหมหรือแจ็คเก็ตก่อนดียีนผู้หญิงก่อน ของคุณผู้หญิงก็มีสีครบ ของคุณผู้หญิงก็
ครบทุกไซส์ค่ะ
เดฟ ครบทุกไซส์ ของผู้หญิงจะจัดโปรเหมือนกันเนาะ เก้าร้อยเก้าสิบ หนึ่งแถมหนึ่งเหมือนกัน อันนี้เป็นเดฟของคุณผู้หญิงค่ะ ทรงเดฟนะคะ เดี๋ยวให้ดูกระเป๋านะ เพราะว่าเราใช้กล้องนอน เป็นทรงเดฟแล้วกันคุณลูกค้านี่
ค่ะผ้ายืด
ผ้ายืด เป็นผ้ายืด ผ้ายืดดีมากคุณลูกค้า เพราะฉะนั้นใส่สบายแน่นอน เป็นเอวสูงด้วยเนาะ เอวสูง เก้าร้อยเก้าสิบ หนึ่งแถมหนึ่งจ้ะคุณลูกค้า สีดำนะ สีต่อไปนี่เป็นแบบดำ ดำอะไรนะ ดำจางเหรอ
ใช่ค่ะ
ดำซีดเนาะ
ใช่ค่ะ
ดำซีดจ้ะคุณลูกค้านี่ สวยๆเลยเดฟเอวสูง เดฟเอวสูง เก้าร้อยเก้าสิบ หนึ่งแถมหนึ่งค่ะ ข้างหน้านะคะ นิยมยีนเดฟจ้ะ เป็นเดฟแบบเขาเรียกอะไรเอวสูง skinny อะเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะ
ส่วนตัวนี้จะเป็นกางเกงวินเทจค่ะกางเกงขาขาดค่ะมีค่ะ
ต่อไป มา มาดูวินเทจบ้าง นิยมยีนวินเทจขาดขาด สีดำแต่งขาดหัวเข่าสองข้าง เดฟ ข้างล่างเดฟ แล้วก็ขาปลายขาดนะคะนี่ อันนี้ตั้งใจไม่เย็บมาให้นะ เพราะว่าเป็นวินเทจนะ เก้าร้อยเก้าสิบ คุณลูกค้า เก้าร้อยเก้าสิบ หนึ่งแถมหนึ่งจ้ะ มา ใครจะรับโปรโมชั่นนี้ ลดแรงมากเลย ยีน เอวสูงนะจ๊ะ ผ้ายืด ผ้ายืดด้วย ผ้านิ่มด้วย เพราะฉะนั้นใส่สบายคุณลูกค้า เดฟก็จริง แต่ว่าเป็นเดฟที่แบบผ้ายืดตามตัว เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวอึดอัดเวลาใส่กับนิยมยีน เก้าร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งแถมหนึ่งจ้ะ มา อันนี้ยังไงเอ่ย
หาคนนั่นแหละล้นนั่นแหละขาด
โห อันนี้ new new collection อยู่ไหมเนี่ย
แต่
อ่ะ ใครมีขาดหน้าแล้ววันนี้มีขาดข้างมาขายด้วย เอ๊คือรุ่นนี้เขาก็ออกมาสักระยะแล้วเนาะ ขาดข้างเนาะ
ใช่ค่ะพี่
เก๋ๆจ้าคุณลูกค้า ขาดได้ครบทุกชิ้นนะคะ อันนี้ก็วินเทจใช่ไหม
วินเทจค่ะ
ขาดเข่า ขาดเข่าสองเข่า แอบขาดด้านข้างด้วย เก๋ๆแบบนี้เลยกับนิยมยีนแล้วก็ปลายขา เป็นแบบไม่เย็บ ลุยๆให้นะคะ ปลายขาแบบลุยๆให้แบบนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งแถมหนึ่งจ้า แต่งลายให้ด้วย ด้านหลัง เอวสูง สวยอ่ะ เก้าร้อยเก้าสิบ
อันนี้ทรงกระบอก
มา ของคุณผู้หญิงเป็นทรงกระบอกบ้าง อ่า กระบอกกับบอยอันเดียวกันไหม
เหมือนเดียวกัน
อันเดียวกันเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ ทรงบอยหรือว่าทรงกระบอกของคุณผู้หญิงนะคะ เออ คุณผู้ชายใส่ไม่ได้นะคะ คุณผู้ชายก็ต้องเลือกของคุณผู้ชายนะคะ เพราะว่า ของคุณผู้หญิงกระบอกก็จริงแต่เขาก็เป็นกระบอกที่เล็กมาก ใส่แล้วก็ดูแบบสาวเซอร์เซอร์อะไรประมาณนี้ ผู้หญิงตัวเล็กๆ ตัวผอมๆ ใส่ทรงกระบอกมันจะสวยนะคะ เออ ถ้าผู้หญิงแบบมีทรวดทรงเอว มีเอว มีสะโพกต้องใส่ประมาณ skinny นะคะ อันนี้เป็นสีดำตะเข็บทองค่ะ ด้านหน้า ด้านหลังจะทรงบอยนะจ๊ะคุณลูกค้า ราคาป้าย หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ราคาป้าย หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท วันนี้เราขาย เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ หนึ่งแถมหนึ่งให้ด้วย โห ลดราคาด้วย แล้วก็แถมให้อีกตัวหนึ่งเลยนะเนี่ย คุ้มมาก ตกแล้ว สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท มา
แพ็คคู่
ขอเป็นแพ็คคู่
หกร้อยเก้าสิบ
หกร้อยเก้าสิบ บาท มาเป็นขาสั้นบ้าง คุณผู้หญิง ขาเรียวๆ ขาสวยๆ อย่าไปใส่ขายาวนะ ใส่ขาสั้นโชว์บ้างนะ เด้ รุ่นนี้ขอคนขาสวยจ้า เออ ขาเรียวๆนะคุณลูกค้า เรามาเป็นแพ็คคู่วันนี้ขายแพ็คคู่ ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท รับไปเลย สองตัว โอ้โห ตก สามร้อยสี่สิบห้าหรอ
ค่ะ
ตก สามร้อยสี่สิบห้า บาท โอ้โห สองตัว หกร้อยเก้าสิบ คุณลูกค้า ซื้อ สองตัวจ่าย หกร้อยเก้าสิบ ซื้อตัวเดียวจะขายไหมเนี่ย
ใช่ค่ะขายเก้าร้อย
ฮะ
ขายเก้าร้อย
ซื้อตัว ตัวเดียวก็จ่าย เก้าร้อยเก้าสิบ
ใช่ค่ะจะสูง
อ่า แต่ซื้อสองตัวจ่าย หกร้อยเก้าสิบ
คุ้มกว่าค่ะ
เอาหนึ่งแถมหนึ่งแล้วไป ยิ่งงงไปหมดแล้วเนี่ยโปรโมชั่นเนี่ย
ใช่
อ่ะ สองตัวจ่าย หกร้อยเก้าสิบ คุณลูกค้านะคะ อันนี้แบบขาสั้นแต่งขาขั้นสั้นแบบเลย เลยสะโพกมานิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะ
เลยสะโพกมานิดนึงคุณลูกค้านะคะ เป็นแบบสั้นพอดีพอดี ใส่แล้วแนะนำคุณลูกค้าคุณผู้หญิงที่ขาสวยๆเลยนะคะ สีนี้เนาะใส่กับเสื้อสีขาวเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ปังปัง
ปังเลยค่ะ ปังปุริเยใช่ไหม สีนี้ใส่กับเสื้อเชิ้ตสีขาวเนาะ สวยมากคุณลูกค้าแบบเสื้อเชิ้ตแบบยาวๆคลุมกางเกงนิดนึงเนี่ย โอ้โห ใครๆก็ใส่กัน แล้ววันนี้มาโปรพิเศษด้วย หกร้อยเก้าสิบบาท รับไปเลย สองตัวค่ะ ซุปเปอร์เบล ซุปเปอร์แบ็กร่วมรายการไหมหนึ่งแถมหนึ่ง ร่วมจ้ะคุณพลอย ซุปเปอร์แบ็กแต่ว่าซุปเปอร์แบ็กจะเป็นของรีวายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอบคุณพลอยร่วมรายการค่ะแต่อันนี้อยู่นิยมยีนนะคุณพี่
อันนี้คือแพ็กเกจเก้าร้อยเก้าสิบสามารถค้ากันได้หญิงชายค่ะ
เก้าร้อยเก้าสิบเนาะโอ้
ใช่ค่ะ
มา แม่มาขายเรานี่จัดเป็นแพ็กเกจให้รอเลยนะเนี่ย
อ้าว
โอ้ยดูชื่อน้องอะไรนะ
บีมค่ะ
น้องบีม
ค่ะ
น้องบีมรอคุณลูกค้าอยู่ตรงนี้นะวันนี้มาแบบแพ็กเกจขายเป็นคู่ด้วยหนึ่งแถมหนึ่งคุณผู้หญิงคู่กับคุณผู้ชายโอ้โหน่ารักมากอันนี้ของคุณผู้หญิงก่อนเนาะ
อันอันนี้ของผู้ชายค่ะเออของของชิโน่ค่ะ
ของผู้ชายเหรอ
อ๋อ
เป็นผ้าชีโน่เนื้อผ้าชีโน่คุณลูกค้าไม่รู้จักเขาก็แบบเป็นผ้ายืด
เออใช่ค่ะ ใช่
ผ้ายืดด้วยนุ่มด้วย
ใส่สบายด้วย
ใส่สบายตัวแน่นอนผ้าชีโน่ของคุณผู้ชายราคาของผู้หญิงประมาณกี่บาทคะอ๋อนิยมยีนนะคะหรือซุปเปอร์แบ็คเนาะ
ใช่
น่าจะเป็นซุปเปอร์แบ็คสองพัน สองพันกว่ากว่าค่ะคุณลูกค้าของรีวายนะ สองพัน สองพันกว่าจำราคาไม่ได้ขอโทษจริงๆน่าจะประมาณ สองพันเก้าสิบ หรือเปล่าประมาณนี้ยังไงเรื่องราคาของรีวายคุณลูกค้าเดี๋ยวรบกวนสอบถามไปทางช่องทาง Messenger นะคะเดี๋ยวจบไลฟ์ก็ได้เดี๋ยวจบไลฟ์ตอบดีกว่า คุณพลอยคะจบไลฟ์สดนี้เดี๋ยวตอบให้นะคะซุปเปอร์แบ็คใช่ไหมซุปเปอร์แบ็คของผู้หญิงราคาเท่าไหร่เดี๋ยวตอบให้นะคะ อ่ะอันนี้ของคุณสุภาพบุรุษกระบอกเล็กค่ะกระบอกเล็กมาแพ็กเกจคู่นะคะซื้อตัวนี้นะคะของคุณผู้ชายนะคะเป็นผ้าชีโน่หนึ่งตัว แล้วก็รับเป็นเซตนี้ของคุณผู้หญิงนะคะเป็นเดฟเอลสูง เอฟเดฟเอลสูง skinny ดำซีดตัวนี้แพ็คคู่หญิงคู่ชายวันนี้ก็เก้าร้อยเก้าสิบ
ใช่ค่ะได้ได้
หญิงคู่ชายก็เก้าร้อยเก้าสิบแหมแบบจัดโปรแบบโหคุ้มมากเลยอ่ะเออน่ารักมากเลย อ่ะ เพราะฉะนั้นคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะคะชื่นชอบในการใส่ยีนนะคะมีกางเกงยีนมีเสื้อยืดเนาะแล้วก็มีแจ็คเก็ตด้วยมีอะไรจะโชว์อีกเนาะมา ขาสั้นของคุณผู้ชายบ้าง
ใช่ค่ะ
อ่า ของคุณผู้ชายทรงนี้ความยาวเหนือเข่าเนาะ
ใช่ค่ะ
ขาสั้นดำซีดเหนือเข่าแต่งขาดเป็นระยะระยะทั้งสองขานะคะแล้วก็ปลายขาเป็นริ้วๆให้แบบนี้ สวยจ้าตัวนี้เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะคุณลูกค้านี่ ย้ำว่าขาดประมาณเหนือเข่านะคะตัวนี้ราคาป้ายจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาท หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทวันนี้
แต่แถม
ก็คือซื้อตัวนี้แล้วแถมให้อีกหนึ่งตัวอ่าก็คือรับเป็นตัวนี้สองตัวเลยก็ได้หรือจะเลือกที่ตัวแถมราคาถูกลงมานิดนึงก็ได้อ่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทหนึ่งแถมหนึ่งให้เลยเพราะฉะนั้นก็เหมือนลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะประมาณนี้ สนใจนะย้ำว่าหญิงคู่ชายก็ได้ชายคู่ชายหรือหญิงคู่หญิงก็ได้โอ้โหรุ่นนี้ สุดยอดเลยอันนี้ของคุณผู้ชายใช่ไหม
ผู้หญิงค่ะพี่
อ๋อของผู้หญิงเนาะ
ค่ะ
อ๋ออยู่ที่เข่าอันนี้เขาเรียกว่าห้าส่วนหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ ห้าส่วนสีดำจ้า นี่ ห้าส่วนก็ฮิตตลอดกาลนะ ใครแอบเอามาใส่เมื่อไหร่ก็แบบเออดูแบบเออเขาเรียกอะไรอ่ะดูดูแพงดูแบบ
ค่ะ แพง
ล้ำอ่ะเออไม่มีตกนะคุณลูกค้าห้าส่วนของคุณผู้หญิงดำล้วนจากตัวนี้เป็นห้าส่วนเอวสูงห้าส่วนเอวสูงกระดุมสวยๆแบบนี้ ปลายขานะคะก็ห้าส่วนเราก็ต้องแต่งลุยๆแบบนี้นะคะถึงจะดูแบบ ดูแบบมีสไตล์ขึ้นมาด้านหลังนะคุณลูกค้าโอ้ยใจอ่อนอีกแล้วเรา อ่ะ รุ่นนี้ก็สองอ่าเก้าร้อยเก้าสิบหนึ่งแถมหนึ่งอ่าเก้าร้อยเก้าสิบหนึ่งแถมหนึ่งจ้ะไปต่อจ้ะอันนี้ของ
ใช่ ผู้ชายค่ะทรงบอย
ผู้ชายอ่าแกล้งพี่หรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวหญิงบ้างเดี๋ยวชายบ้างเนี่ย
อ๋อให้เขาดูหลายแบบที่
ให้เขาดูหลายแบบนะ อ่ะของคุณผู้ชายจ้ะอันนี้เออของคุณผู้ชายเดี๋ยวขออันนี้เหนือเข่า
ใช่ค่ะเนื้อเข่า
ความยาวเหนือเข่าจ้ะคุณลูกค้าความยาวเหนือเข่าแต่งขาดด้านล่างขานะคะนี่ขาดแบบนี้เออนี่ยังไง แล้วก็มีริ้วๆให้อย่างนี้นะจ๊ะนิยมยีนจ้ะแล้วก็มีแขบแถบซีดอย่างนี้ อันนี้เป็นสีดำซีด สีดำซีดราคา หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทซื้อหนึ่งแถมให้อีกหนึ่งราคา หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทซื้อหนึ่งแถมให้อีกหนึ่งจ้านี่ ของคุณผู้ชายจ้ะ
เฮ้ย
เอาแบบนา
เอามา
แอนตรงจะเอาอะไร
ต่อไปเป็น แจ็คเก็ตบ้างดีกว่ามา
ตอนน้ำไม่จะเอาอะไร
แจ็คเก็ตก่อนเนาะ หรือเราเสื้อยืดก่อนเสื้อยืดก่อนดีกว่ามาเสื้อยืดมาละ
มีหลายสี
สองร้อยเก้าสิบบาท
อันนี้ค่ะสามร้อยเก้าสิบ อันนี้สองร้อยเก้าสิบ
มา ยืดนิยมยีนค่ะ อันนี้เราเป็นแบบ oversize ใช่ไหม
ใช่ค่ะ oversize
เป็นยืด oversize ค่ะคุณลูกค้าสามร้อยเก้าสิบบาทสามร้อยเก้าสิบบาทกับนิยมยีน เนื้อผ้านิ่มๆนะคะคุณลูกค้า สีดำล้วนข้างหน้าแต่งโลโก้คำว่านิยมยีนแบบปักปักให้เนาะอ่าปักดูด้านหลังเป็นคอกลมนะคะด้านหลังนี่ด้านหลังเป็นนิยมยีนเหมือนกันโลโก้นิยมยีนสีเหลืองตัดดำแล้วก็มีแต่งขาดตรงนี้ให้อ่าใส่ได้ทั้งหญิงชาย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใส่ได้ทั้งหญิงชายหญิงชาย
จริงค่ะ
เป็นแบบ free size oversize ไม่ใช่ oversize สามร้อยเก้าสิบบาท
ใช่ค่ะ
มีสองสีเนาะ
มีมากกว่าสองสีค่ะ
อ๋อมีมากกว่าสองสีแต่อันนี้คือสีที่ขายดี
เสร็จแล้ว ใช่ค่ะ
อ่าสีที่ลูกค้าค่อนข้างจะนิยมใส่อ่านี่เหลืองตัดดำจ้าโลโก้นิยมยีนสีดำปักให้อยู่ตรงหน้าอกแบบนี้คอกลมเหลืองแจ่มๆแบบนี้เลยคุณลูกค้าด้านหลังก็มีแต่งขาดกลางหลังนะคะแล้วก็มีโลโก้นิยมยีนสีแดงให้เนื้อผ้านิ่มมากคุณลูกค้าเนาะเนื้อผ้านิ่มมากใส่สบายแน่นอนนะคะกับราคาเพียงแค่สามร้อยเก้าสิบบาทใครจะรับนะคะเสื้อยืดนิยมยีน อยู่ใกล้อยู่ไกลนะแคปหน้าจอมาอยู่ใกล้มารับที่หน้าร้านเลยไปต่อที่อันนี้เป็น
เสื้อกล้าม ใส่เดี่ยวใส่
เสื้อกล้ามใช่ไหมมันยังไม่ใช่ไม่ใช่สายเดี่ยวใช่ไหม
เอาใส่ใส่เดี่ยวก็ได้ค่ะ
สายเดี่ยวก็ได้นะอ่า
ใส่คู่กับเสื้อ
กล้าม match กับยีนเนาะอ่ากล้ามนิยมยีนเป็นเป็นเป็นสายเดี่ยวแล้วกันเนาะสายเดี่ยวสายเดี่ยวเป็นแบบเขาเรียกว่าเรียบเรียบ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เรียบเรียบนะคะก็คือ คู่กับยีนอ่าโดยเฉพาะแจ็คเก็ตเนาะเอ้ยแค่นึกนะเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใส่กับแจ็คเก็ตยีนนะคุณลูกค้าอันนี้สองร้อยเก้าสิบบาทนิยมยีนค่ะอืมสายเดี่ยวนะคะ สีดำก็มาจ้ะมีสองสีเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าสามร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
อันนี้สองร้อยเก้าสิบ
เออสองร้อยเก้าสิบเนาะสองร้อยเก้าสิบคุณลูกค้าสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะเสื้อเสื้อสายเดี่ยวนิยมยีนออกแบบมาเพื่อยีนเลยแหละเออใส่คู่กับยีนเลยใส่เป็นแจ็คเก็ตเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใส่แจ็คเก็ตใส่ตัวนี้แล้วก็ใส่แจ็คเก็ตข้างในสีทั้งสีดำแล้วก็สีขาวตัดกับยีนได้เป็นอย่างดีอ่าใส่แล้วก็ดูปังปุริเยอีกแล้วนะคะอ่ะมาดูแจ็คเก็ตดีกว่า แจ็คเก็ตตัวแรก ข่าวดีค่ะอ่าแจ็คเก็ตก็หนึ่งแถมหนึ่ง
ใช่ค่ะ
โอ้โหสุดยอด
เขาสงสัยได้นะ
ขอพี่ลองหน่อยได้ไหมใหญ่มากไหมเนี่ย
ได้ได้ ใหญ่อยู่นะคะ
ใหญ่เลยใช่ไหม
ใหญ่ใหญ่
แจ็คเก็ตยีนทำยังไงจะเห็นเนาะกล้องเราเป็นแบบนี้
ใส่
ใจมาก เดี๋ยวจะให้ดูทรงแจ็คเก็ตของเรานะคะเป็นแบบว่าอันนี้ก็คือ oversize เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เป็น oversize เหมือนกันเอ้ยแล้วหมวกก็ถอดได้ด้วยนะคุณลูกค้าเอ๊ะทำยังไงจะเห็นคิดก่อนนะคุณลูกค้าขอเล่นกล้องแป๊บหนึ่งนะถ้าเรากลับเป็นแนวตั้งเขาจะให้เรากลับไหม ไม่ได้ก็คือจบ ไม่ได้ เฮ้ยได้อ่ะ ไม่ได้ เขาไม่ยอมให้กลับ เขาล็อกเราไว้ นอนก็นอน
นอนก็นอน
โอ้โหทำยังไงจะเห็นเนี่ย
เห็นอยู่ไหม
เสียดายจังเลยลูกค้าไม่เห็นทรงเห็นไหมเห็นอยู่ อ่ะคุณลูกค้าอันนี้เป็นแบบ oversize นะคะแล้วก็หมวกของเราก็คือ เรา หมวกของเราเราจะถอดออกได้อ่าเป็นแจ็คเก็ตแบบ
ได้
ใส่ hood ก็ได้ไม่มี hood ก็ได้แล้ว hood เขาจะเป็นผ้านะคุณลูกค้าเนาะ hood เป็นแบบผ้าเฮ้ยเก๋อ่ะเฮ้ยมาคู่ยีนอย่างนี้
ใช่ค่ะ
สวยมากเลยแต่งขาดดูแขนหน่อยนะ oversize เอ๊ะมันมัน oversize
oversize
oversize มากเลยนะเนี่ยอ่ะตัวนี้เท่าไหร่นะคะ
ตอนนี้อยู่ราคาพันเก้าแปดสิบซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหนึ่งแถมให้อีกหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ขอดูด้านหลังหน่อยนะคุณลูกค้า อันนี้ด้านหลัง แนวจริงๆ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หนึ่งแถมหนึ่งเนาะอ่ะแบบแรกโอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอโชว์ฮูดก่อนฮูดเขามีแต่งลายตรงนี้ด้วยเนาะ ขอเส้นเขาเรียกอะไรนะเชือกเนาะตรงนี้นี่แต่งลายสวยๆไปต่อจ้ามาแจ็คเก็ตของคุณผู้หญิงบ้างเนาะอันนี้ของก็หญิงเหมือนกันเนาะอ๋อ
ผู้หญิงค่ะ ใช่ใส่ได้
อันนี้จ้า
ดีครับหรือยังเนาะ
มาต่อจ้าอ่ารุ่นนี้เป็นพอดีตัวเนาะ
ค่ะพี่
อ่าเอลเอลลอยเป็นแจ็คเก็ตเอลลอยนะคะคุณลูกค้ารุ่นนี้แจ็คเก็ตเอลลอยแต่งแต่งแต่งแบบซีดๆด้านข้างลำตัวแบบนี้นะคะแล้วก็แขนก็แบบนี้มีแต่งขาดที่แขน
ใช่ค่ะ
มีแต่งขาดที่แขนแบบนี้เดี๋ยวโชว์ด้านหลังนะคะมี แต่งขาด เป็นระยะระยะนะคะ เอลลอยจ้ะรุ่นนี้ แจ็คเก็ตเอลลอย หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบบาทตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบบาท หนึ่งแถมหนึ่งจากคุณลูกค้า แล้วก็มาต่อจ้ะ เป็นแจ็คเก็ตแบบล้ำมาก ข้างล่างจะเป็นแบบเนื้อผ้าคอตตอนสีเหลืองตัดด้านล่างนะคะอันนี้เย็บสำเร็จให้เลยนะคะตามสไตล์นิยมยีนค่ะยีนแบบมีสไตล์ของตัวเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีซีดเลยนะคุณลูกค้า ดูด้านหลังนะ เขาจะมีต่อด้วยคอตตอนนิดนึงอ่าคอตตอนลายสก๊อตรวมไปถึงแขนด้วยนะนี่ กับนิยมยีนตัวนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบบาทจ้ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบบาท หนึ่งแถมหนึ่งจ้า มา อันไหนอีกเนาะ
อันนี้จะเป็นแจ็คเก็ตอันนี้มาใหม่
อันนี้เขาเป็นทรงแบบ เอวสูงทรงบอยเอวสูงเหรอ
เอลสูง ใช่ค่ะ
ทรงวินเทจ อ่ะต่อจ้า ทรงนี้หลายๆคนชอบใส่ เป็นยุคเก้าสิบนะเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นทรงยุคเก้าสิบคล้ายๆทรงบอยแล้วก็เอวสูงขึ้นมานะคะข้างล่างเป็นแบบ ปล่อยๆแบบนี้คุณลูกค้านะคะแล้วก็มีแต่งขาดด้วยแล้วก็ เป็นแบบเอวสูงแล้วก็มีแต่งมัดเอวให้ด้วย รุ่นนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบบาท
ใช่ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบบาท หนึ่งแถมหนึ่งให้เดี๋ยวขออนุญาตโชว์ด้านหลังนะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะมาถัดไปทรงเหมือนกันเนาะทรงคล้ายๆกัน เป็นแบบแนวยุคเก้าสิบ เอวสูง ขาบานๆจ้ะ หนึ่งแถมหนึ่งจ้ะคุณลูกค้าตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบบาท หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบบาทใส่แล้วก็เป็นแบบเซอร์เซอร์เนาะประมาณนี้ออกเซอร์เซอร์อ่ะต่อมาจ้ะ
แต่คนละแบบ
อ่าต่างกันที่เอวเนาะประมาณนี้ตัวลูกเล่นจะอยู่ที่เข็มขัดอ่า เอวสูงนะเอวสูงขาปล่อยเอวสูงขาปล่อย ลูกค้าราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบบาทเหมือนกันตัวนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบบาทหนึ่งแถมให้หนึ่งจากคุณลูกค้าหนึ่งแถมหนึ่งทั้งหมดนะจ๊ะคุณลูกค้า อ่ะ มาต่อ อันนี้
สาวเซอร์
สาวเซอร์ ขาดพอไหมอะ ไม่พอเดี๋ยวขาดเพิ่มได้อีกนะนี่ขาดให้แบบนี้เลย ขาดเหมือนแบบเหมือนเราไปเกี่ยวอะไรมาขาดจริงๆเลยเนี่ยโหเนี่ยแหละค่ะคุณลูกค้ายีนของนิยมยีนเขาก็จะสไตล์เป็นประมาณนี้นะคะ อ่าใครชื่นชอบตัวนี้ สีซีดขาดรูใหญ่มาก ขออนุญาตโชว์ด้านหลังจ้ะ ต้องแบบเซอร์ด้วยติดด้วยนะเนี่ยใส่นิยมยีนเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบบาท หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบบาท หนึ่งแถมให้หนึ่งจากตัวนี้คุณลูกค้าใครสนใจทักมานะจ๊ะ
พี จี ดาบี้กระต่อที่รถของท่านในเวลานี้ค่ะ พี จี ดาบี้กระต่อที่รถของท่านในเวลานี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็เป็นทรงบอยจ้ะ ของผู้หญิงทรงบอยนะคะ ขาดประมาณนี้ ขาดประมาณนี้ ตรงปลายจะเก็บรีบนิดๆ ข้างบนจะปล่อย ข้างล่างจะแบบรีบลงนิดนึง ไม่ถึงกับเดฟนะคุณลูกค้า พยายามจะอธิบายให้ลูกค้า เห็นภาพนะคะ แต่ก็ยังไงก็มามาช็อปด้วยตัวเองจะดีที่สุดนะคุณลูกค้า สีตามกล้องเลยจ้ะคุณลูกค้า รุ่นนี้ก็หนึ่งแถมหนึ่งให้ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบบาทจ้ะ หนึ่งแถมหนึ่งให้เลยคุณลูกค้าสนใจนะจ๊ะ ทักมาทักมา ต่อจ้ะ นี่ รุ่นนี้ก็แบบขาดเยอะเลยจ้ะ ขาดทั้งสองข้างเลย ขาดรูใหญ่ๆแบบนี้เลย ผ้านิ่มนะลูกค้า รุ่นนี้ผ้านิ่มนะ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบบาท หนึ่งแถมให้หนึ่งจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบบาท หนึ่งแถมหนึ่งจ้า มาตัวสุดท้ายจะไปไหน ขอให้ ทรงบอยค่ะคุณลูกค้า อันนี้ทรงบอย
ใช่ห้าโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวเดินไปดูก่อน
กระเป๋ารุ่นนี้เก๋ตรงกระเป๋า แล้วก็มีขาดตรงนี้ด้วย ขาดข้างหลังตรงนี้ด้านล่างสะโพกนะคะ กระเป๋ามีแบบเออ แกะออกมาเย็บใหม่อะไรอย่างเงี้ย เออรุ่นนี้ก็ได้นะเนี่ย ราคา หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบบาทนะใครชอบรุ่นนี้ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบบาท หนึ่งแถมหนึ่งจ้า ก็ประมาณนี้คุณลูกค้านะคะกับสินค้าจากนิยมยีนจริงๆมีเยอะแบบเยอะสีเยอะสีอ่อนสีเข้มชอบแบบแนวเรียบร้อยแบบแนวเซอร์เซอร์แนววินเทจมีครบที่นิยมยีนแล้วก็จัดโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งให้ด้วยยังไงคุณลูกค้าที่อยากจะช็อปจริงๆก็สนใจนะคะชื่นชอบทางสินค้าที่โชว์ในไลฟ์สดก็สามารถสามารถแคปหน้าจอแล้วก็สั่งซื้อมาได้นะคะหรือจะแวะเข้ามาเลือกซื้อด้วยตัวเองนะคะคุณลูกค้าเข้ามาที่ห้าง Taweekit Supercenter นะคะประตูสองค่ะประตูสองประตูสเวนเซ่นตรงเข้ามาจะเจอเลยนะคะอยู่ที่ลานโปรโมชั่นเคาน์เตอร์แรกนะคะกับสินค้าราคาพิเศษนิยมยีนหนึ่งแถมหนึ่งทั้งเคาน์เตอร์ยกเว้นเสื้อยืดเนาะโอเคหนึ่งแถมหนึ่งทั้งเคาน์เตอร์ยกเว้นเสื้อยืดสรุปสั้นๆแบบนี้แล้วกันก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะกับสินค้าราคาพิเศษต้อนรับเทศกาลปีใหม่ที่ห้าง Taweekit Supercenter อย่าลืมแวะมาช้อปปิ้งด้วยกันนะคะวันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวขออนุญาตไปตอบคุณพลอยนะคะซุปเปอร์แบ็คเดี๋ยวตอบคำถามให้ค่ะลาไปก่อนคุณลูกค้าไลฟ์สด Taweekit Supercenter เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ